เรามาดูกันว่า LHK นะ เพื่อนเราถามว่า LHK ปันผลดีอยู่ควรซื้อเพิ่มไหมอ่าซึ่งผมไม่รู้นะครับว่า อ่า พี่นาสิริมี LHK ต้นทุนอยู่เท่าไหร่ แต่ถ้าพี่บอกว่าต้นทุนดีควรซื้อเพิ่มไหม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ผมให้ดูภาพรวมใหญ่ๆก่อนเลย สำหรับ LHK นะ ซึ่ง อันนี้พงดู weekly chart ให้เลยนะ ก็คือภาพรวมของรายสัปดาห์ เราเห็นเลยว่า LHK ตอนนี้มีจุดสูงสุดที่ ห้า บาทแล้วกันพงจะเฉลี่ยนะ จริงๆมันสัก สี่บาทแปดสิบ ห้า บาท แล้วก็ฐานของมันน่ะจะอยู่ที่ประมาณ สอง บาทกับ สาม บาท เพราะนั้นเราจะเห็นเลยว่าตั้งแต่ที่เข้าตลาดมาในปี สองพันแปด หุ้น LHK ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอยู่ในกรอบนี้ นั่นถามนั่นหมายความว่าถ้า LHK ราคาถ้าสมมุตินะ เราได้ซื้อแถว สอง บาท หรือประมาณสองบาทห้าสิบ แล้วเราถือปันผลตลอดชีวิตของตัวเนี้ย ถ้าเราบอกว่าดีอ่ะมันได้ แต่ถ้าสมมุติว่าเรามีหุ้นอยู่ที่ สี่ บาทขึ้นไปแล้วกัน สี่ บาทถึง ห้า บาท แล้วเราจะซื้อ สี่ บาทถึง ห้า บาท เพื่อเก็บกินปันผลผมว่ามันไม่ work เพราะฉะนั้นถ้าตัวเนี้ยบอกว่า ปันผลดี ราคาทุนของเราอ่ะจริงควรมีอยู่แถว สาม บาท สอง สาม บาทนี่คือสูงหน่อยนะ แต่ว่าถ้าเป็นต่ำๆคือสองบาทห้าสิบกับ สอง บาท ก็ ถือว่า work อยู่ แต่ถ้าณตอนนี้นะครับ ถ้าเราดูอยู่เราจะเห็นเลยว่า LHK อ่ะมันเป็น sideway up กับ sideway down คือขึ้นขึ้นลงลงในกรอบนี้ ให้กรอบใหญ่เลยนะ จริงห้าบาทผมตัดทิ้งเลยนะ มัน มันไม่ถึง ถ้าแบบนับแบบว่าจริงๆนะ มันอยู่ที่สี่บาทแปดสิบกับห้าบาทยี่สิบเต็มที่นะครับ ส่วนกรอบล่างเราจะเห็นเลยว่าก็ sideway อยู่ในกรอบสองบาทอ่ะกับประมาณสักสองบาทห้าสิบนี่ อันนี้คือกรอบเลย เพราะนั้นเราจะเห็นเลยว่าระยะสั้นครับ ขึ้นขึ้นลงลงในกรอบก็คือ sideway up sideway down อยู่ในกรอบ อ่า เนี่ย sideway up sideway down ในกรอบ อันนี้คือแบบดูคร่าวๆเลยนะ คืออันนี้ตัวนี้ดูง่ายมากสำหรับใครที่จะเทรดนะครับ ตัวนี้นะ ก็คือ sideway up sideway down ในกรอบมาตลอดตั้งแต่ปี สองพันแปด ก็คือขึ้นขึ้นลงลงอยู่ในกรอบ สอง บาทกับ ห้า บาท นี้เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นณตอนนี้ครับ ถ้าบอกเราบอกว่าเราจะซื้อเพิ่ม อ่ะเราก็ต้องมาดูระยะสั้นตรงนี้ว่าจะหยุดลง ตอนไหน นี่ เราก็ต้องมาดูระยะสั้นตรงนี้นะครับ ว่าจะหยุดลงตอนไหน ถ้าถามตอนนี้จะควรจะซื้อเพิ่มดีไหม ถ้าณปัจจุบันยังไม่ควร เพราะว่าณปัจจุบันเราจะเห็นเลยว่ามันเป็นขาลงอยู่ มันยังหยุดลงไม่ได้ ซึ่งเป้าการลงของตัว LHK เนี่ยก็ อ่าสามบาทแล้วกันอ่ะช่วงแรกสามบาทกับสองบาทแปดสิบแล้วก็สองบาทห้าสิบกับสองบาทเพราะฉะนั้นเราต้องรอดูก่อนว่าตัวนี้จะกลับตัวตอนไหนเพราะฉะนั้นถ้ากลับตัวพงมองพงมองไปเลยนะก็คือช่วงนี้แหละพงให้สองช่วงที่ต้องดูว่ามันรับอยู่แล้วออกข้างได้เมื่อไหร่ค่อยเข้าไปซื้อเพิ่มนะครับถ้าสมมุติว่าเราอยากจะสนใจตัวนี้จริงนะก็โซนแรกก็คือสองบาทห้าสิบกับประมาณสามบาทอ่ะผมให้กรอบใหญ่นี่เลยเนี่ยมันต้องลงมาแถวโซนนี้แล้วเก็บหุ้นคืนให้ได้ก่อนแล้วค่อยเล่นแต่ว่าถ้าสองบาทห้าสิบกับสามบาทรับไม่อยู่โซนสุดท้ายคือสองบาทครับ และตัวนี้ถ้าหลุดสองบาทเลิกนะเพราะว่ามันไม่เคยหลุดสองบาทมาเลยเนี่ย หลุดเล็กๆในช่วงโควิด แต่ถ้าหลุดตอนนี้คือทุกอย่างจบเพราะนั้นตัวนี้พื้นฐานนะของ LHK อยู่ที่สองบาทนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอดูว่าระยะสั้นจะหยุดลงเมื่อไหร่ซึ่งถ้านับวันนี้ยังหยุดลงไม่ได้นะครับยังซื้อไม่ได้นะก็ รอดูก่อน wait and see รอรอดูว่าจะเกิด รูปแบบกลับตัวหรือสัญญาณกลับตัวในที่นี้ไหมนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่าผมตีเส้นให้ดี ถ้าราคาเบรกเส้น trend line นี้ได้เมื่อไหร่สีขาวเนี่ยค่อยซื้อเพราะฉะนั้นก็ลองไปตีกราฟตามได้นะครับตีจากนี้ถึงนี่นะกราฟ break เส้น trend line ค่อยเข้าไปซื้อหรือสะสมครั้งแรกแต่ถ้ายัง break up trend line ตรงนี้ไม่ได้ก็ชะลอการลงทุนไปรอดูข้างล่างเพราะฉะนั้นก็เดาไปเลยครับ เรารู้แล้วว่ามัน break trend line ใช่ไหมกรอบสำคัญเพราะฉะนั้นผมก็จะเดาว่าอ่ะเนี่ยในกรอบนี้แหละปุ๊บ เบรกได้เมื่อไหร่ก็ค่อยเข้าไปลงทุนกับตัวนี้นะเพราะฉะนั้นแต่ถ้าเราไปดูของตัวผลการประกอบการ LHK ซะหน่อย โลหะกิจเมทัลอ่า เนี่ยดูคร่าวๆเพราะว่ากราฟมันบอกอยู่แล้วว่ายังไงก็ขึ้นไม่ได้เพราะฉะนั้นผลประกอบการเราเห็นเลยว่า สองพัน สองพันเจ็ด สองพัน สองพันหก แสดงว่าผลประกอบการอะรายได้มันคงที่นะผมต้องบอกก่อนเพราะนั้นเราจะเห็นเลยว่าหุ้นมันไม่ขึ้นไม่ลงมันอยู่ในกรอบเพราะว่ารายได้มันคงที่มันโตไม่ได้มันยังแต่ว่าที่ผ่านมาห้าปีหุ้นรายได้ไม่โตนะแต่กำไรครับ หนึ่งร้อย สองร้อย หนึ่งร้อย เจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ดเห็นไหมครับกำไรก็ไม่โตแสดงว่าหุ้นมันขึ้นขึ้นลงลงตามไซเคิลของตัวเศรษฐกิจของตัวตัวเศรษฐกิจแล้วก็ตัวของ เรื่อง อ่าเนี่ยเรื่องที่เขาทำอ่ะกลุ่มโลหะแสดงว่ามันก็ ทรงๆนะยังไม่ได้มองว่าดีหรือไม่ดีเล่นอยู่ในกรอบเพราะฉะนั้นมันต้องตั้งเป้าก่อนว่าตัวเนี้ย เป้าหมายเราคือเล่นเอากำไรหุ้น หรือเล่นเอาปันผลหรือบางคนบอกว่าขอทั้งปันผลแล้วก็กำไรหุ้นด้วย เพราะฉะนั้นผมจะตอบหุ้นกลุ่มแรกก่อนนะถ้าคนบอกว่าซื้อเพื่อปันผลดีแล้วอยากได้ปันผลผมแนะนำให้เก็บหุ้นในช่วงสองบาทถึงสามบาทไม่เกินนี้ครับ แล้วก็ถือปันผลได้แล้วเพื่อกินปันผลแต่ว่าถ้าเรามีต้นทุนมาจากสูงๆแล้วเราบอกว่าจะถือเอาปันผลผมไม่แนะนำเพราะว่ายังไงเราก็แพ้ยังไงเราก็ขาดทุนเพราะปันผลมันคือเอาเงินเรามาจ่ายเราแค่นั้นเองอ่าสมมุติว่าเราได้ปันผลมาเนี่ยแล้วเราติดอยู่แถวสี่บาทหกสิบ สี่บาทห้าสิบเนี่ย พอราคาลงมา เราได้เงินปันผลจริงแต่หุ้นตกเราขาดทุนเพราะฉะนั้นมันคือการเอาเงินเรามาคืนเราแต่ถ้าเราได้สะสมแถวช่วงสองบาทสามบาทหรือสองบาทห้าสิบ สองบาทแล้วมันขึ้นไป ปันผลต่อให้จะปันผลแล้วเอาเงินมาคืนเราก็ตามแต่พอหุ้นมันขึ้นต่อเรากำไรทันทีอ่าก็คือถ้าจะถือปันผลพยายามให้ต้นทุนนะครับอยู่แถวๆสองบาทไม่เกินสามบาทแต่ถ้าเอากำไรด้วยก็หาหาทางซื้อแถวจุดกลับตัวตรงนี้ครับแล้วก็ถือต่อไปพอมันเป็นขาขึ้นปุ๊บเราจะได้กำไรพร้อมกับปันผลแบบนี้จะเรียกปันผลฟรีเพราะฉะนั้นก็ลองดูครับตอนนี้ wait and see ก่อนแล้วรอดูว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบที่พงบอกไหมถ้าเกิดเหตุการณ์ที่พงบอกจะซื้อเพิ่มก็ได้เช่นกันนะสำหรับตัวของ LHK นะเออ